มาครับมูเล่ไดชาร์จเสียต้องเปลี่ยนออกครับผมก็ถอดท่อออกก่อนนะครับนี่คือช่องสี่หุนนะครับ ด้ามแข็งสี่หุนเสียบเข้าไปครับผม งัดย้อนสายพานปลดสายพานนะครับ ปลดสายพานออกเพื่อจะได้ถอดมูเล่ไดชาร์จออกนะครับ วางไว้ที่เดิมนะครับผมอย่าให้สายพานหลุดงัดตัวครอบสีดำออกนะครับ ก็ลูกเฟือง33ลูกบล็อกเบอร์17นะครับ บล็อกไฟฟ้า ยิงออกก็ออกครับผม ยิงไปทาง หมุนไปทางซ้ายเด้อ ครับผม ออกแล้ว เอาตัวไม้เข้าไปนะครับ นี่ครับออกเข้าไปแล้วครับ แล้วก็เอาสายพานเข้า นะครับ นี่ครับง่ายๆครับผม เปลี่ยนมูเล่ไดชาร์จของ Ford Ranger นะครับ เฮ็ดได้อยู่บ้านง่ายๆนะครับผมประกอบ สตาร์ทเครื่องเบิ่ง